สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด GTA นะครับผม แบบไม่มี mod นะครับ ออนไลน์นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ ก็คือ แบบว่า ขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็เรากดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผม ก็เราโหลดอะไรเรียบร้อยแล้วเอามาตรงนี้นะ ก็เรากดติดตั้งอะไรนะครับ ให้เรียบร้อย ก็เราจะเจอแอปนี้นะครับ นี่แอปนี้ กดเข้าไปเลย กดอนุญาตไปนะครับ รอสักครู่ นี่แล้วแต่ทุกคนเลยนะจะกดอันไหน ผมจะกดอันแรกนะครับ สีดำ ก็อัปเดตตัวเกมแล้วง่ายๆเลย นี่รอสักพักนะครับ ไม่นานนะครับผมรอเนี่ย ถ้าไวไฟแรงก็ ไม่นานนะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดคลิปตอนที่ ใกล้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราโหลดเนาะ แล้วก็วิธีใส่ IP เนี่ย ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ดิ API นะครับผมก็คือกดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ ก็ใส่เลย API ที่เรา ที่เซิร์ฟเวอร์นั่นเลยนะครับ เนาะมีแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย